ฉันจะไปทันไหมเนี่ย Hell of the Hell เฮ้ย สวัสดีครับพบกับตูนช่อง Hardcore Backpacker นะครับ ตอนนี้ตูนอยู่ที่ฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ และวันนี้ตูนจะไปเที่ยวที่ mass mass ของฮานอยว่าจะมีที่ไหนบ้าง แต่ตอนนี้คือแบบไฟไหม้มากคือเพิ่งมารู้ว่าสุสานโฮจิมินห์อ่ะปิด สิบโมงครึ่งแล้วตอนนี้เก้าโมงครึ่งก็คือกลัวจะไปไม่ทันมากมากฉันจะไปทันไหมเนี่ยไป ที่แรกนะครับที่วันนี้ที่ตุนมาที่แรกเลยอ่ะเป็นที่สำคัญมากของเวียดนามนะครับก็คือสุสานของประธานาธิบดีโฮจิมินห์เดี๋ยวตุนจะพาไปดูภายนอกของสุสานที่เขาให้ดูได้นะฮะจากข้างนอกเป็นสถาปัตยกรรมแบบโซเวียตเออสร้างเลียนแบบเลนินนะครับก็คือนักปฏิวัติที่ปฏิวัติรัสเซียนะฮะทำให้รัสเซียกลายเป็นประเทศสังคมนิยมและกลายเป็นโซเวียตเออประมาณนั้น ตอนนี้นะครับตูนอยู่ที่สุสานลุงโฮจิมินห์นะครับคือแบบเป็นสถานที่สำคัญที่สุดของฮานอยเลยก็ว่าได้เป็นแลนด์มาร์คไฮไลท์สำคัญของประเทศตูนได้เข้าไปข้างในมาแล้วซึ่งเขาไม่ได้เข้าตรงนี้นะต้องไปเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับคือการเข้าไปอ่ะก็แอบยุ่งยุ่งนิดนึงคือต้องสแกนเยอะมากแล้วก็เอาไฟอะไรอย่างเงี้ยออกให้หมดแบบไฟแช็กอะฮะแล้วกล้องก็ต้องฝากทิ้งให้หมดนะครับแล้วค่อยมาเอาออกตรงทางออกคือที่เนี่ยมีความสำคัญมากอย่างหนึ่งคือเป็นสุสานของโฮจิมินห์นะฮะก็คือผู้นำหรือผู้ปฏิวัตินักปฏิวัติคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้รวมชาติเวียดนามแล้วกันเออแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งประเทศเวียดนามขึ้นมาเลยนะครับถึงแม้ว่าวันที่มีการรวมชาติเวียดนามอ่ะลุงโฮจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามนะครับเพราะว่าได้ได้เสียชีวิตไปก่อนว่าภายในอ่ะต้องเดินกันแบบเอ่อเจ้าหน้าที่จะนับจำนวนคนประมาณแบบสามสิบคนได้แล้วเดินตามไปอ่ะแล้วก็เดินเข้าเดินออกซึ่งตลอดทางจะมีทหารแบบเรียกว่าทหารกองเกียรติยศเลยดีกว่าแบบตลอดทางเลยว่าห้ามถ่ายภาพเด็ดขาดในระหว่างทางเข้าและภายในก็ห้ามถ่ายภาพเลยไม่ได้ไม่ได้เลยโทรศัพท์ก็ห้ามเล่นเลยนะครับตรงศพของลุงโฮอ่ะจะมีทหารยืนอยู่หกนายนะครับแล้วก็ข้างรอบๆทางเดินอีกอ่ะมีอีกประมาณหกอ่ะอืมคือคือเยอะเหมือนกันนะแล้วข้างนอกอีกประมาณอีกแบบสิบได้เลยมั้งเออแบบห้ามเด็ดขาดแล้วเดินห้ามหยุดเลยนะคือต้องเดินวนแล้วออกอย่างเดียวเท่านั้นแล้วคือศพลุงโฮอ่ะคือตุนก็ไม่รู้ว่าศพได้เป็นศพจำลองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคืออาจจะเป็นศพจริงหรือศพจำลองอ่ะใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับคือว่าสีของศพอ่ะคือมีสีขาวจั๊วะเลยนะขาวเลยนะแล้วนอนแบบว่ามือวางอยู่กับตัวแนบตัวแล้วใส่ชุดน่าจะชุดสีเทาประมาณนั้นเป็นชุดที่แบบลุงโฮใส่เป็นประจำเนาะอันนี้คือสุสานของของลุงโฮจิมินห์นะครับส่วนเดี๋ยววันนี้ตุนจะพาไปดูชีวิตของลุงโฮคือเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นบ้านเป็น residence ของลุงโฮเขาอีกทีหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับใครมีโอกาสมาก็ต้องรีบมานะมาที่เนี้ยโอ้จะเล่าต่อนะครับก็คือว่า สุสานลุงโฮเนี้ยจะประดับไปด้วยดอกไม้นานาชนิดเขาว่ากันว่ามีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบชนิดนะครับเป็นดอกไม้ที่พบได้ในเวียดนามนะฮะ ชั่วชีวิตชาวเวียดนามอ่ะหนึ่งครั้งอ่ะจะต้องได้มาเยือนที่นี่นะฮะคือเขาก็ไม่ได้เก็บเงินเลยเพราะว่าเพราะว่ารัฐบาลเวียดนามก็เอออยากจะให้ประชาชนตัวเองอ่ะได้เข้ามาเคารพ หลุมศพท่านผู้นำของตัวเองในอดีตอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเป็นคนที่แบบทำให้เวียดนามนั้นน่ะชนะฝรั่งเศส เวียดนามมันอะชนะสหรัฐอเมริกาขับไล่เจ้าอาณานิคมออกไปได้และขับไล่ผู้ที่แบบเข้ามายุ่งวุ่นวายในประเทศของเขานะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกคนรู้ไว้เลยคือการมาเที่ยวที่เนี่ยการเข้ามาที่เนี่ยห้ามแต่งตัวไม่สุภาพต้องใส่กางเกงขายาวเท่านั้นนะฮะเสื้อก็ห้ามเป็นเสื้อแขนกุดขาแขนสั้นใส่เดี่ยวไม่ไม่อนุญาตเลยและเข้าไม่ได้ทุกที่ด้วยนะที่เป็นของลุงโฮอ่ะคือต้องแต่งตัวสุภาพทั้งหมดนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่บ้านพักของลุงโฮนะครับ ต่อไปเราจะเข้าไปในบ้านไม้ของลุงโฮอาคารไม้ของลุงโฮคือจัดเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับคือแบบมีการลงแว็กตลอดนะครับส่วนส่วนปลาทองนี่ก็ ตั้งแต่สมัยลุงโฮมีชีวิตนะฮะปลาทองนะเราเล่น ทุกคนครับข้างในนี้ก็เป็นห้องทำงานของลุงโฮนะฮะซึ่งเห็นได้อย่างหนึ่งก็คือมีรูปของเลนินซึ่งเป็นไอดอลของลุงโฮเลยอยู่บนโต๊ะนะครับ ซึ่งแบบหนังสือหลายๆเล่มก็เป็นหนังสือแบบ ภาษารัสเซีย เออ ตอนนี้นะครับตนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เบาถางโฮจิมินห์นะฮะไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า ครับ จุดนี้ก็เป็นพูดถึงผลงานของลุงโฮนะฮะผลงานของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองใดๆเขาก็จะบอกไว้อย่างเช่นเรื่องการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องการช่วยภัยพิบัติการศึกษาเรื่องอุตสาหกรรมอ่าเขากำลังจะบอกความสำเร็จของประเทศเขาอยู่ว่าตลอดระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงมาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยประเทศได้มีความคืบหน้าอะไรบ้างก็เป็นเหมือนกันเอาคำสอนของลุงโฮนั้นมาแบบว่าเออต้องทำอย่างนี้นะกับประชาชนต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะต่อครับทุกคนครับนี่คือผลงานของลุงโฮทั้งหมด ไอ้ลุงโฮเคยไปประเทศไทยด้วยนะ นี่ ไทยแลนด์นะฮะ ถ้าศึกษาประวัติลุงโฮอย่างอย่างละเอียดอะก็จะอินมากกว่านี้ลุงโฮไปมาเยอะมากไปแบบไปสหรัฐอเมริกาไปรัสเซียไปโซเวียตใดๆไปมาเยอะมาก ภาพนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นวันที่ก่อประกาศก่อตั้งประเทศตอนนั้นชนะฝรั่งเศสแล้วในยุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะก็เลยประกาศก่อตั้งประเทศที่นี่ต่อครับคือลาติจูดที่ถูกแบ่งคือลาติจูดที่สิบเจ็ดนะฮะที่แบ่งเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ออกจากกันซึ่งเกิดจากเอ่อ Geneva Accord ตอนที่ เวียดนามเหนือชนะในยุทธการที่เรียกว่ายุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะคือการประกาศเอกราชออกจากฝรั่งเศสเลยคือแบบฝรั่งเศสอยู่ไม่ได้แล้วตอนนั้นนะคือเวียดนามโหดมากวางระเบิดมุดดินแปะระเบิดเอามีดฟันคือไม่ไหวแล้วฝรั่งเศสก็ต้องรีบประกาศเอกราชเลยด่วนมาก น่าจะประมาณปีหนึ่งเก้าสี่ห้า สี่หกแถวๆนี้แล้วก็มีการประกาศก่อตั้งประเทศเวียดนามเลยและไอ้ Geneva Accord ตัวเนี้ยทำให้เกิด การแบ่งเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามเวียดนามเพราะว่าสหรัฐอเมริกาสนับสนุนเวียดนามใต้ และสหภาพโซเวียตสนับสนุนเวียดนามเหนือนะครับตอนนี้เราอยู่ที่รูปปั้นนะครับของรูปหล่อรูปหล่อ ของลุงโฮฮะ ทุกคนครับคือดอกบัว เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามนะถ้าเราไปที่ไหนก็ตามเราจะเห็นดอกบัวเยอะมากยกตัวอย่างเช่นสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ก็จะเป็นดอกบัวสัญลักษณ์เนาะแล้วก็ ลุงโฮอย่างเงี้ยรูปลุงโฮก็จะมีดอกบัว เราจะเห็นดอกบัวเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นที่สถานที่ราชการเนี่ยก็ตามดอกบัวเลยเป็นดอกไม้ประจำชาติของเวียดนามนะครับเขาบอกว่าดอกบัว มันมีวัฏจักรของมันเนาะแบบกว่าจะเกิดขึ้นมาได้ต้องเกิดมาจากตม อยู่ใต้ดินกว่าจะผุดขึ้นมากว่าจะบานขึ้นมาเบ่งบานขึ้นมาก็เปรียบเสมือนประเทศเวียดนามนั่นแหละที่แบบวันหนึ่งเขาเคยแบบไม่เจริญมาก่อนเขาเคยอยู่ในตมต้องต่อสู้ใดๆกว่าจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้ได้นะฮะ ดังนั้นดอกบัวก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามนั่นเอง ทุกคนครับจริงด้วยว่ามี location ที่โฮจิมินห์เคยทำงานในประเทศไทยนะครับได้แก่มีกรุงเทพพิจิตรหนองบัวลำพูอุดรนะฮะแล้วก็มีนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรเคยไปยโสธรด้วยแล้วก็อุบลราชธานี นะครับและนี่ก็คือบ้านพักนะฮะ ของลุงโฮ เนี่ยหลายที่เลย อันนี้อันนี้อันนี้อุดร นะฮะ หมดละ ปะ เขาบอกอ่ะตรงจุดนี้นะครับคือ บริเวณที่ลุงโฮเคยไปทำงานบนโลกใบนี้ ก็จะขึ้นไฟไว้จริงๆมันต้องขึ้นมากกว่านี้ครับแต่ว่าไฟมันก็พังไปบ้างนะฮะ ก็คือมีเยอะมากก็คือไปแทบทั่วโลกเลยนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้ต้นอยู่ใน Mansion Central ก็คือเป็นคุกนะครับ ตอนนี้นะครับตุนอยู่ที่คุกที่ชื่อว่าออกเสียงว่าเฮาโหล นะฮะเป็นเรือนจำนะครับของเวียดนามนะในกรุงฮานอยนะครับตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะฮะ เป็นคุกที่มีชื่อเสียงมาอารมณ์บางขวางอะบางขวางที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาเรียกในภาษาอังกฤษว่าฮานอยฮิลตันนะฮะ เป็นความแบบโศกเศร้าความน่ารังเกียจมากๆในเรื่องของการเมืองนี่ฮะเพราะว่าเป็นที่เอาไว้จำคุกนักโทษการเมืองของเวียดนามนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสแล้วเขาบอกว่า เราอะสามารถไปดูหนังเรื่องฮานอยฮิลตันได้นะครับเขาจะอธิบายรายละเอียดทรมานมนุษย์นะฮะในเรือนจำในการทรมานนักโทษและหลายๆคนน่ะก็ถูกประหารชีวิตจริงๆในที่นี่บางคนไม่ได้ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตแต่ว่าถูกประหารชีวิต get ไหมคือแบบความผิดมันไม่ได้ต้องโดนประหารนะแต่โดนประหารบางคนก็ตายเพราะว่าทรมานนะครับนี่ คือคุกโหดร้ายที่สุดของประเทศเวียดนามใช้ทรมานนักโทษการเมืองในยุคสงครามเวียดนามด้วยนะครับตอนที่เวียดนามเหนือชนะก็จับนักโทษมานะฮะสำหรับห้องนี้นะครับเรียกว่าเซลอีนะฮะในภาษาฝรั่งเศสออกเสียงว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ภาษาอังกฤษเขียนว่าเซลอีก็คือเป็นห้องที่ฝรั่งเศสนั้นนะใช้จับกลุ่มนักโทษทางการเมืองนะครับฝักใฝ่คอมมิวนิสต์นะในเวียดนามเพราะว่าช่วงหนึ่งที่ช่วงท้ายๆแล้วว่าที่ฝรั่งเศสได้ยึดครองเวียดนามมี มีบางส่วนของชาวเวียดนามจะไปเข้ากับคอมมิวนิสต์ก็ถูกจับแล้วก็ถูกทรมานที่นี่นะครับในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับที่ เรือนจำแห่งนี้นะฮะ ก็คือว่าชาวเวียดนามนักโทษเวียดนามที่ถูกจับมาที่เนี่ยครับก็จะเรียกว่าพวกเวียดมินนะฮะเป็นคนที่ต้องการจะปฏิวัติจะขับไล่ฝรั่งเศสออกไปจากแผ่นดินนะฮะถ้าฝรั่งเศสจับได้ว่าเป็นใครก็จะจับมาทรมานที่นี่ด้วยการจับนักโทษอะใส่ตวนที่ไม่สามารถขยับตวนได้เลยเป็นตวนที่แบบว่าล็อกยาวก็คือไม่สามารถขยับไปไหนได้ขาต้องติดอยู่อย่างนั้นตลอดนะฮะแล้วก็แหกปากคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วนอกจากนั้นก็คือในห้องเนี้ยก็จะมีการปรับทัศนคติก็ก่อหูก่อหูก่อหูไม่ให้แบบกระด้างกระเดื่องต่อฝรั่งเศสแล้วหลายๆคนก็ตายที่นี่บางคนขาขาดกระชากกระชากกระชากจนแบบขาเป็นแผลสำหรับคนที่แบบโทษไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นคือแบบว่าอาจจะเป็นแบบก็จะถูกจับใส่แค่ข้างเดียวบางรายถูกใส่สองข้างถ้าหนักหน่อยคือข้างเดียวยังพอแบบขยับ ได้อะแต่บางคนคือสองข้างก็ก็ติดอยู่อย่างนั้นเลยฮะก็มีนะครับคือที่นี่เซลอี คนไหนที่โหดหน่อยแบบหัวโจกหน่อยก็ ขังเดียวนะครับนะครับคือจริงๆอ่ะอย่างที่ขังเดียวคือเป็นนักโทษที่ละเมิดกฎของของคุกนะฮะคือเขาใช้คำว่า hell of the hell เลยอะคือเป็นโคตรแบบของนรกของนรกอีกทีหนึ่งนะฮะอยู่ในความมืดและความแคบความชื้นนะฮะแล้วคนที่มาอยู่ในนักโทษหญิงเนี่ยจะเป็นโรคคือจะเป็นอาอาการบวมน้ำนะครับในตาจะพร่ามัวด้วยนะครับแล้วก็ในร่างกายอะก็จะแบบเกิดภาวะผิดปกติเพราะว่าขาดแสงแล้วก็อากาศในเวลานานนะฮะ ประมาณนี้ครับ Hell of the Hell นะฮะเฮ้ย นี่คือภาพการทรมานนะครับ ทุกคนครับคือมีการพยายามจะหนีด้วยนะแล้วคนเวียดนามเขาเก่งมากกับการขุดดินขุดอะไรอย่างเงี้ยก็สู้ตายเหมือนกันนะ คุกนี้ไม่ได้ขังเฉพาะผู้ชายนะครับมีผู้หญิงก็ก็เคยถูกอยู่ในคุกนี้เหมือนกัน นักโทษผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกอยู่ในนี้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นนักโทษชาวเวียดนามที่ถูกฝรั่งเศสตัดสินประหารชีวิตด้วยการตัดหัวนะครับ แล้วก็นี่คือตะกร้าที่ใส่หัว แล้ววิธีการที่ฝรั่งเศสใช้ตัดหัวชาวเวียดนามก็คือกิโยติน แบบฝรั่งเศสเลยนะ ประหารชีวิตแบบฝรั่งเศสฝรั่งเศสเลยอะคือ ถ้าเข้าใจไม่ผิดอะคือเวียดนามอะก็ถูกกดขี่หนักมากจากฝรั่งเศสคือฝรั่งเศสไม่ได้ไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรเวียดนามอะไรมากขนาดนั้นก็คือมากอบโกยผลประโยชน์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยชาวเวียดนามก็รับไม่ได้ละกันเออก็ถูกกดขี่คนมันถูกกดขี่มากๆมันก็มันก็วันหนึ่งมันก็ต้องระเบิดขึ้นมานะส่วนนี้ตรงนี้เป็นการแสดงถึงนักโทษที่เคยถูกจำคุกที่นี่นะครับ เฮาโหลเนี่ย เมื่ออ่าเมื่อก่อนเนาะคือเป็นฝรั่งเศสเนาะแต่พอหลังจากที่สงครามเวียดนามสิ้นสุดลงอ่ะ นามเหนือเข้ามาเทคโอเวอร์ไปแล้วในฮานอยแล้วก็ได้จับเชลยชาวอเมริกันนะครับมาอยู่ในนี้แทนด้วยนะคือแบบว่าทหารอเมริกันคนไหนที่หนีออกไปไม่ทันนะก็ถูกจับมาขังไว้ที่นี่เหมือนกันนะ หมดแล้วครับนี่ก็คือคุกนะฮะ การเที่ยวชมคุก ทุกคนครับตอนนี้ตุนอยู่ที่เวียดนาม Military History Museum นะครับคือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางการทหารของเวียดนามนะฮะที่นี่ก็จะพูดถึงยุทโธปกรณ์ประวัติศาสตร์ด้านการทหารอาวุธสงครามสมรภูมิที่เวียดนามเคยผ่านมานะฮะ เฮ้ยอันนี้ความรู้ใหม่เลยอะ คือฝรั่งเศสอะตอนที่มาเวียดนามอะ สเปนช่วยไว้ด้วยนะเขาบอกราชวงศ์เหงียนก็คือแบบทนทานมากกับกับสงครามครั้งนั้นนะครับ นี่ความรู้ใหม่อะสเปนช่วยด้วยนี่เป็นเหมือนแบบธนูปะ คือพิพิธภัณฑ์เนี้ยพูดถึงความชนะชัยชนะที่มีต่อฝรั่งเศสชัยชนะที่มีต่อสหรัฐอเมริกานะฮะก็จะมียุทโธปกรณ์ที่ยึดมาได้หรือแบบที่ตกค้างอยู่ในเวียดนามนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ของของอเมริกันที่ที่ถูกทิ้งไว้ในเวียดนามนะฮะแล้วก็นี่คือเครื่องบินรบของเวียดนามเองที่รับบริจาคมาจากโซเวียตอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็พวกเครื่องบินที่ที่ตกค้างไว้ก็เก็บเป็นซากปรักหักพังไว้ที่นี่นะฮะพิพิธภัณฑ์เนี้ยก็ยังบอกอีกว่าสงครามอ่ะไม่ได้มีผลดีต่อใครเลยถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะก็ตามนะฮะครับ แล้วจุดนี้ก็จะเป็นการพูดถึงแบบความฉลาดของทหารเวียดนามของทางการทหารเวียดนามนะครับคือชาวเวียดนามอ่ะมีลักษณะที่ตัวเล็กนะฮะตัวผอมเวลาจะหลบหนีอะไรก็จะทำได้ง่ายชาวเวียดนามก็เลยใช้ตรงเนี้ยของตัวเองอ่ะในการขุดหลุม ขุดอุโมงค์ ใต้ดินเวียดนามแบบวิ่งตุ๊ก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 เอามีดแทงแล้วก็กระโดดลงอุโมงค์ลับแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งตุ๊ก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 แล้วหายไปอะไรอย่างเงี้ยเขางงกันมากนะฮะ เนี่ยอย่าง ด้านเนี้ยครับก็คือการจำลองว่าทหารเวียดนามตอนที่ต้องหลบซ่อนอยู่ในป่า ว่า ใช้ชีวิตกันยังไงนะฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือกับดักแบบบ้านๆเลยนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไม่ได้ตรงไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยนะ อันนี้คือพูดถึงกลยุทธ์ในการเอาชนะเวียดนามใต้นะ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสอง คือพอปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแถวเนี้ยสหรัฐอเมริกาเริ่มเริ่มจะถอนทหารออกแล้วเพราะว่าเขาจะทำให้ เป็นสงครามเวียดนามจริงๆแล้วให้เวียดนามสู้กันแล้วอเมริกาก็ค่อยๆถอนทัพออกไปถอนทัพออกไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเวียดนามก็ต้องตีกันเองละ นี่นะฮะนี่ก็คือ สหรัฐอเมริกากำลังจะขนย้ายคน นะครับก็คือแบบกำลังอพยพชาวเวียดนามใต้บางส่วนหนีไปอเมริกา <coughs> นะครับตอนนี้ตุนอยู่ที่อนุสาวรีย์ เลนินนะครับ คือแบบวลาดิเมียร์เลนินน่ะเป็นนักปฏิวัติชาวรัสเซียเนาะที่อยู่ในรัสเซียตอนปฏิวัติรัสเซียนะฮะคนที่เปลี่ยนแปลงรัสเซียให้เป็นระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ นะฮะคือที่คนนี้แต่ปัจจุบันเนี้ยอนุสาวรีย์เลนินน่ะนอกรัสเซียแทบจะไม่มีเลยแต่มีที่เวียดนามเวียดนามยังเก็บไว้นะอย่างเช่นประเทศจอร์เจียอาร์เมเนียยูเครนอะไรเงี้ยทำลายทิ้งหมดแล้วหรือว่าในประเทศอื่นเขาบอกว่าเลนินเป็นแบบสัญลักษณ์ความไม่ดีอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าที่เนี่ยยังเก็บไว้คือแบบอย่างอย่างอย่างที่บอกไปไงว่า ลุงโฮอ่ะเขาซูฮกเลนินมากก็เลยก็คือแบบน้อมนำคำสอนของเลนินมาใช้กับประเทศเวียดนามให้เป็นสังคมนิยมนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับที่ที่มีอนุสาวรีย์เลนินนอกประเทศรัสเซียเพราะว่าปัจจุบันน่ะแทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะฮะเออนอกจากในรัสเซีย นี่นะครับ โอเคครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ตูนแบบตื่นเต้นมากเออเพราะว่าเราแบบอินกับประวัติศาสตร์ถึงจะไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ารู้บ้างอย่างเงี้ยถ้าเห็นอันนี้ก็ นั่นแหละอืมมันก็วันนี้ตูนขอจบคลิปเที่ยวฮานอยเพียงเท่านี้นะฮะก็ถ้าใครมีโอกาสมาฮานอยก็ส่งภาพมาอวดกันบ้างวันนี้ตูนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็พบกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Hardcore Backpacker ด้วยแล้วก็กดตามไปที่ ไอ จี นะแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้วันนี้มีแต่ museum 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 อย่างเดียวเลย <sighs> หวังว่าคนดูจะได้อะไรจากตูนไปบ้างนะเพราะว่าตูนตั้งใจทำคลิปมาแบบให้คนดูได้ความรู้นะไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hardcore Backpacker ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบาย